สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นคลิปประกาศ Update และปิดปรับปรุง ประจำวันที่ หก เดือน สี่ หรือวันอังคารพรุ่งนี้ โดยพรุ่งนี้นะครับ ตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าไปจนถึง สิบโมงเช้าเป็นระยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา เก้าโมงเช้าเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะครับ โดยสิ่งที่จะถูก Update เข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับ แน่นอนก็จะเป็นกิจกรรมเล็กน้อยนะครับ เพราะอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นกิจกรรมพักก่อนที่ Festival ครึ่งหลังจะถูก Update เข้าสู่เกมในอาทิตย์หน้านะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะครับ อย่างแรกสุดครับกิจกรรมใหม่ กิจกรรมภารกิจ Step Up Grand Festival ครบรอบ ห้า ปีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่หลังปิดปรับปรุงไปจนถึงวันที่ สอง เดือน เจ็ด หรือพูดง่ายๆกิจกรรมนี้เนี่ยมันอยู่ยาวหนึ่งเดือนเลยนะครับ ก็ใครที่เป็นสายดองเนี่ยบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนๆมีเวลาให้ดองอีกเพียบเลยนะสำหรับรายละเอียดกิจกรรมครับ กิจกรรมนี้มันก็จะเหมือนทุกครั้งนะครับ มันจะมีทั้งหมด สิบ step ด้วยกัน และถ้าเราเคลียร์ หนึ่ง จาก สาม ภารกิจที่เขาเสนอมานะครับ เราก็จะสามารถข้ามไปยัง step ถัดไปได้ครับ แน่นอนว่าใครที่เป็นสายรีบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถข้ามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึง step สุดท้าย step ที่ สิบ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมไม่แนะนำให้รีบข้ามเพื่อนๆสาเหตุก็เพราะภารกิจเหล่านี้เราสามารถทำครบทุกภารกิจเพื่อรับของรางวัลทุกอย่างได้นะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่หรือคนที่กลับมาเล่น และวัตถุดิบไม่เพียงพอต่อการพัฒนาตัวละครนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆพยายามเคลียร์ให้ครบทุกภารกิจก่อนที่จะข้ามไปยัง step ถัดไปนะสำหรับ line up ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ก็จากที่ผมสแกนดูนะครับ รู้สึกว่า line up ของรางวัลอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรอัปเกรดสักเท่าไหร่นะ น่าจะเหมือนเดิมนะครับสำหรับตรงนี้นะ แต่ที่สำคัญสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ผมว่ามันอยู่ที่รางวัล step ครับ เพราะถ้าเราลองมาดูนะ มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งโรงเตรียมครบรอบ ห้า ปีอยู่นะครับ สอง ชิ้น แพ็กการ์ด artifact อันใหม่นะครับ หนึ่ง อันด้วยอยู่ที่ step ที่ เจ็ด นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตั๋ว Jumping Box ของน้องฮอกจังนะครับ ตั๋วสีแดงหรือว่า part แรกให้อีก แปดสิบ ใบเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมากิจกรรมที่ สอง ครับ กลับมาอีกครั้งกับช่วงเวลาที่เราจดจำ Special Grand Festival ครบรอบ ห้า ปีนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่ ทีมงานเนี่ยเขาเอาด่านเก่าๆนะครับกลับมาให้เราเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่ด่านเก่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็นแบบเหมือนทีมงานเขาจะอัปเกรดด่านมาด้วยนะให้แบบความยากเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับรางวัลช่วงเวลาที่เราจดจำรอบนี้รู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยเพื่อนๆเพราะมันจะมีรางวัลบรรลุด่านนะครับจะได้เพชรด่านละสามเม็ดรวมแล้วสิบห้าเม็ดเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะนอกจากนี้แต่ละด่านเนี่ยมันยังมีผลงานกิจกรรมหรือว่าภารกิจให้เราเคลียร์เพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับซึ่งของรางวัลหลักๆเลยสำหรับรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญปลุกพลังแฝงนะครับที่จะให้ด่านละแปดอันนะก็รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเราจะได้เหรียญปลุกพลังแฝงถึงสี่สิบอันเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นอะไรที่โคตรเยอะนะส่วนต่อมาจะเป็นพาเลทบอสกิจกรรม Grand Festival ครบรอบห้าปีบอสตัวที่สองนะครับนั่นก็คือคิมาร่าครับสำหรับใครที่ดองบอสแคสไว้นะครับหลังจาก Update พรุ่งนี้คิมาร่ามันก็จะมาเพิ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆพยายามลงไว้ทุกวันนะเพราะบอสทุกตัวของกิจกรรมพาเลทบอสเนี่ยมันจะใช้รอบในการลงแชร์กันนะครับถ้าเพื่อนๆดองรอจนถึงสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเก็บของจากบอสไปแลกของในศูนย์แลกเปลี่ยนได้ไม่ครบที่เพื่อนๆต้องการนะครับสำหรับตรงนี้นะก็สำหรับรางวัลจำนวนครั้งการเคลียร์เนี่ยอันนี้มันก็แชร์กับของตัวเก่าเลยนะครับแต่ที่ Update เข้ามาก็คือศูนย์แลกเปลี่ยนครับนี่เลยสำหรับ line up ของคีมาร่าเนี่ยจะเป็นตามนี้นะที่สำคัญสำคัญที่ต้องแลกมาก่อนนะครับแน่นอนแพ็กการ์ด artifact ครับตัว Jumping Box ของน้องฮอกจังนะครับตรงนี้อีกเจ็ดสิบห้าใบเลยนะผมก็แนะนำให้แลกสองอันนี้มาก่อนนะครับส่วนของอื่นๆเพื่อนๆขาดอะไรก็สามารถมาแลกเพิ่มเติมตามที่ขาดได้นะนอกจากนี้ครับ Dungeon Grand Prize Sogares Grand Festival ครบรอบห้าปีก็จะมีการ Update line up ของด้วยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันแจกเพชรวันละสองเม็ดไปแล้วนะสำหรับอาทิตย์ที่จะถึงนี้ของที่จะแจกเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแล้วครับไม่มีเพชรสองเม็ดแล้วนะใครที่พลาดไปอาทิตย์แล้วเนี่ยบอกเลยว่าน่าเสียดายมากแต่อาทิตย์นี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็คือสร้อยคอระดับ เอส เอส อาร์ แบบการันตีให้วันละหนึ่งเส้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงกันทุกวันด้วยนะส่วนของรางวัล drop ในด่านก็ยังคงเหมือนเดิมนะเป็นวัตถุดิบอัปเกรด costume นะครับแล้วก็สุดท้ายกิจกรรมต่อสู้ประจำสัปดาห์ครับสัปดาห์นี้เนี่ยมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น rerun สายสืบเลื่องชื่อของซาราทะนะครับอย่าลืมไปเคลียร์บรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีกสองเม็ดด้วยนะที่สำคัญผลงานกิจกรรมกับรางวัลเคลียร์ครั้งแรกของรอบนี้เนี่ยได้เป็นสร้อยทั้งสามระดับเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับข้อมูล Update ของสัปดาห์นี้นะครับก็มีกิจกรรมเล็กน้อยเพียงเท่านี้นะอย่างที่บอกไปครับอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นอาทิตย์พักผ่อนนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ spoil ล่วงหน้านะครับว่าตัวละครที่จะ Update ในอาทิตย์หน้าคือตัวอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอลุ้น Update ทางฝั่งญี่ปุ่นในวันพุธนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็จะมาทำสรุปความสามารถของตัวละครใหม่ให้เพื่อนๆกันเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งตัวใหม่ที่มารอบนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่แก๊งเจ็ดบาปแล้วนะมันก็น่าจะขึ้นเนื้อเรื่องใหม่นะครับเพราะถ้าดูจากสารพัฒนาที่ทีมงานเขาเคยบอกไว้นะครับอันไหนว่าแป๊บนึงนะ เดือนเมษานี่ครับนี่นี่นี่อันนี้เลย อยู่ในช่วงท้ายนะครับคือตอนนี้แก๊งเจ็ดบาปเนี่ยมันจบในเรื่องไปแล้วนะใครที่เล่นจนถึงในเรื่องสุดท้ายนะครับและอันต่อไปครับที่จะมาเนี่ยก็คือจตุอาชาแห่งวิบัตินะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นตัวละครจาก ไอ พี นี้หรือเปล่านะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้แล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただ。